จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ว่ามี เอ็ม สอง เนี่ยนะครับเงินที่อยู่ในประเทศเขาเนี่ยนะครับยี่สิบสองล้านล้านเหรียญนะครับตลาดหุ้นเขาเนี่ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่านะครับของ เอ็ม สอง เองนะครับหมายความว่า เอ็ม สอง เขาใหญ่มาก
อืม
มีการคำนวณนะครับว่า เอ็ม สอง ของจีนเนี่ยนะครับมีโอกาสไหลไปที่ฮั่งเส็งเนี่ยนะครับประมาณเอ่อประมาณ สองแสน กว่าล้านเหรียญสำนักวิจัยต่างประเทศเริ่มมองว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราให้ผลตอบแทนเป็นบวก
ค่ะ
นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้
สังเกตนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยถ้าเอาดัชนีนะครับเอ่อปลายปีลบต้นปีเนี่ยเราติดลบนะครับ
ค่ะ ใช่ๆ
อ่านะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะเป็นปีแรกที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวก เราเป็นตลาดหุ้นที่ defensive
อา
นะครับเอ่อของเวียดนามเป็นตลาดหุ้นที่ growth นะครับฉะนั้นเนี่ยคือเอ่อถ้าสังเกตนิดนึงนะครับตลาดหุ้นเวียดนามอ่ะอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
capital account นะครับสังเกตนะครับ direct investment เนี่ยเราเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเรื่องทางลงทุนทางหุ้นตั้งแต่ปีแล้วนะครับว่าเราเห็นหุ้นบราซิลนะครับหุ้นลาตินอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่งฮั่งเส็งนะครับอ่าเอ่อเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจะสังเกตทำไมผมพูดเรื่องฮั่งเส็งไม่พูดเรื่องจีนเลยนะครับ
อืมค่ะ อืม
เอ่อหุ้นฮั่งเส็งได้ประโยชน์จาก Southbound
ค่ะ
Southbound หมายถึงอะไรครับเงินทุนจีนนะครับไปลงทุนในตลาดหุ้นฮั่งเส็งนะครับเอ่อจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ว่ามี เอ็ม สอง เนี่ยนะครับเงินที่อยู่ในประเทศเขาเนี่ยนะครับยี่สิบสองล้านล้านเหรียญนะครับตลาดหุ้นเขาเนี่ยแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่านะครับของ เอ็ม สอง เองนะครับหมายความว่า เอ็ม สอง เขาใหญ่มาก
อืม
มีการคำนวณนะครับว่า เอ็ม สอง ของจีนเนี่ยนะครับมีโอกาสไหลไปที่ฮั่งเส็งเนี่ยนะครับประมาณเอ่อประมาณ สองแสน กว่าล้านเหรียญนะครับ
โอ้โฮ
จะสังเกตนะครับว่าทำไมหุ้นฮั่งเส็งเนี่ยปีสองปีเนี่ยถึง
เยอะมาก
outperform มากนะครับ
ใช่ๆ ขึ้นเยอะมาก
ทำให้ พี อี ของเขาเนี่ย
ค่ะ
ถูก re-rated นะครับตลาดบริษัทไทยบางบริษัทนะครับยังพิจารณาจดทะเบียนในฮั่งเส็งเลยนะครับ
ค่ะ นั่นสิมันคือนอกจากว่าจะเป็นการลงทุนในหลักทรัพย์เดิมที่อยู่ในตลาดฮั่งเส็งเนี่ย
ครับ ครับ
คือมันยังมี ไอ พี โอ แบบตัวบึ้ม
ใช่ครับ
ๆ อะ จากจีนแล้วก็ประเทศอื่น ๆ เนี่ยเข้าไปที่ฮั่งเส็งด้วยพี่ฮิม
ใช่ครับ ครับ primary market อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
จะสังเกตนะครับว่าในภาวะที่เราเจอคุยเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ
อืม ๆ
ก็มีบาง area นะครับ
อืม
ที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้โดยตรงนะครับ
อืม ค่ะ ถ้ามองกันในแง่ของความปลอดภัย หรือว่าในแง่ของความเป็นศูนย์กลางด้านของทางการเงิน สิงคโปร์กับฮ่องกง อันนี้คือฮ่องกงนำอยู่แล้ว ถูกไหมคะพี่ฮิม
คือคือฮ่องกงเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากการที่ใกล้ชิดกับจีนด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นของเขาเนี่ย
ค่ะ
underperform มานานนะ
อืม
จนกระทั่ง สองสาม ปี
อืม
สองสาม ปีนี้นะครับที่เราเห็นฮั่งเส็งเนี่ย
ค่ะ
outperform มากครับ
ค่ะ คือเขา แบบตกต่ำมาตั้งแต่แบบเขาเรียกอะไรนะ ที่
<laughs> ใช่
คืน คืนหรือเปล่าคะคืนจากอังกฤษไปให้จีน
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เศรษฐกิจเขาแล้วก็ตลาดหุ้นคือแย่มาโดยตลอด
อ่า ครับ ใช่ครับ รอบนี้เขาก็ได้ประโยชน์จากเรื่องเอ่อความเสี่ยงของภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ อา ค่ะ แสดงว่าปีนี้คือเราเห็นตั้งแต่ สองสาม ปีแล้วที่พี่ยิมบอกใช่ไหมคะว่าเงินเนี่ยมันไหลเข้าไปใน emerging market ก็หนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยแหละตลาดหุ้นฮ่องกง
ครับ ใช่ครับ
ที่เข้าไปค่อนข้างเยอะเออ
ถูกต้องครับ เอ่อเพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อมีการคำนวณว่าเงินที่มา Southbound นะครับเข้ามาที่ฮั่งเส็งเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
สองแสน กว่าล้านเหรียญ เงินเข้า Northbound A share เนี่ยแค่สองหมื่น
ค่ะ
ล้านเหรียญเอง
อะฮะ
จะสังเกตนะครับว่าหุ้น A share ถึงยังเรียกว่า
ค่ะ
underperform กับหุ้นฮั่งเส็งครับ
ค่ะ ปีนี้จะไปต่อ
น่าจะครับ
อืมค่ะ
ครับก็ดูจากการที่ว่าเอ่อตัวเม็ดเงินต่างๆที่ไหลเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็น่าจะทำให้ฮั่งเส็งเนี่ย outperform ต่อนะครับเป็นปีที่สาม
แพงเกินไปหรือยังคะพี่
เอ่อผมคิดว่าเป็น
ปีนี้ปี จะเป็นปีที่สามที่ขึ้น
สาม
อา จะแพงเกินไปหรือยังคะ?
ใช่ครับ ผมคิดว่าเป็น sector นะครับเอ่อผมคิดว่านะครับปีที่สามที่ขึ้นนะครับเอ่อขณะเดียวกันเนี่ยบางบางประเทศเนี่ยมีปีที่สามที่ไม่ขึ้นก็มี
ค่ะ อืม
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยคือผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับตลาด nature ของตลาดครับ
อืม ค่ะ พูดง่ายๆคือถ้าจะลงหุ้นเทคจีนทั้งหลายหรือว่าหุ้นที่เป็นตัวแทนของประเทศจีนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ที่ตลาดฮั่งเส็งน่าให้คำตอบมากกว่า เอ่อ ซี เอส ไอ สามร้อย หรือว่าอะไรมากกว่า
ดูจาก flow
หรือเซี่ยงไฮ้
นะครับ ดูจาก flow ครับ
อา
ครับ
ค่ะ พี่อิมแล้วทีนี้เนี่ยมาถึงในอาเซียนแล้ว ก็บอกว่าตอนเนี้ยก็เบสกันอยู่ระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นเวียดนาม แต่หุ้นเวียดนามเขาไปเรียบร้อยแล้วจนกระทั่งบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ บับเบิ้ลหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ครับ
ขึ้นไปขนาดนั้น แต่ว่าก็ขึ้นแบบกระจุกตัวเหมือนกัน
ครับ ครับ
ของเราก็เหมือนกัน แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นเท่าเขา
ครับ
แต่มันกระจุกตัวแค่บางกลุ่มบางหุ้นบางตัวเท่านั้นเอง ปีนี้เราจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะไหลไปเวียดนามแทนมาที่หุ้นไทยคะ
ครับเอ่อในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศขายหุ้นไทย สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับ ผมเลยคิดว่าอย่างนี้ครับว่าบังเอิญมีสำนักวิจัยต่างประเทศ เริ่มมองว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราให้ผลตอบแทนเป็นบวก
ค่ะ
นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้
สังเกตนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยถ้าเอาดัชนีนะครับเอ่อปลายปีลบต้นปีเนี่ยเราติดลบนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะเป็นปีแรกที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับ
อืม
แล้วก็มีการคำนวณว่านะครับเอ่อสำนักวิจัยต่างประเทศเนี่ยมีการคำนวณว่าปีนี้อาจจะมีโฟลไหลเข้านะครับเอ่อประมาณสัก ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ก็แสนห้าหมื่นล้านนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ catalyst สามสี่ เรื่องนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งแน่นอนเรื่องการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ภายหลังการเลือกตั้งภายใน หกสิบ วันนะครับ ก็คือทำให้ policy ต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถขับเคลื่อนได้นะครับ สามารถที่จะออกนโยบายต่างๆนะครับเอ่อขับเคลื่อนได้เนี่ยก็จะเป็นตัว catalyst อันที่หนึ่งนะครับ
อืม
อันที่สองเนี่ยสังเกตนิดนึงนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยนะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับอาจจะลงดอกเบี้ยต่อนะครับเติบโตต่ำนะครับสิ่งที่สำคัญคือการคาดหวังต่ำด้วยนะครับตัวกำไรต่อหุ้นเติบโตปีนี้นะครับ consensus อยู่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับมีโอกาสที่จะปรับขึ้นเพราะเนื่องจากว่าการคาดหวังเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามีการปรับเรื่องการเติบโตของ อี พี เอส ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ตลาดหุ้นไทยถูก re-rated ได้นะครับ
อืม
ปัจจัยที่สามเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่า earning yield gap earning yield gap คืออะไรนะครับก็คือส่วนกลับของ พี อี นะครับลบด้วยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีเนี่ยของเราอยู่สูงมากนะ
ค่ะ
อยู่ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นั่นคือเหตุผลทำไมว่าหุ้นที่จ่ายปันผลดีนะครับเริ่ม outperform เข้ามาแล้วนะครับ
อืม
ถัดมาเนี่ยนะครับเป็นปีที่ว่าไทยเนี่ยมีเรื่อง capital management มีเรื่อง buyback ซื้อหุ้นคืนต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวหุ้นไทยเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้นะครับฉะนั้นผมเลยมองอย่างนี้ครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับปีนี้นะครับผมก็อยากเชื่อทางสำนักวิจัยต่างประเทศนะครับว่าฝรั่งซื้อสัก
ค่ะ
ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ
อืม สำนักวิจัยชื่ออะไรนะคะพี่
เจ พี Morgan ครับ
เจ พี Morgan ใช่ไหมคะ
ครับซึ่งออก research เมื่อมาสักปลายธันปลายธันวาปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของการเมืองเรานี่เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่สำคัญไหมคะที่สำนักงานสำนักวิจัยต่างประเทศเขาให้เขาเขาให้ให้ให้การคาดการณ์ที่เงินจะไหลเข้าแบบเนี้ย
ครับ ครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องมี
อืม ค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลที่จัดตั้งได้เร็วนะครับมีเสถียรภาพและที่สำคัญคือขับเคลื่อนนโยบายได้ครับ
อืมโอเคนั่นแสดงว่าถ้าโดยปัจจัยถ้าไม่เอาเรื่องการเมืองมาก็คือเพราะเขาทิ้งเราไปนาน
ครับคือคืออย่างนี้ครับว่า
<chuckles> จนกระทั่งเราเริ่มเริ่มเริ่มราคาถูกอะไรอย่างงี้เปล่าคะพี่
เอ่อ คือผมคิดว่าถ้า emerging market นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็อยู่ใน member สมาชิกของ
ค่ะ
emerging market ด้วยนะครับผมเชื่อว่า
อา
flow ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะ spill over มาที่เราครับ
อาแต่ปีนี้ตลาดหุ้นเวียดนามจาก Frontier Market เขาก็จะเป็น Emerging Market แล้วนะคะพี่วิน
ครับก็เอ่อผมว่าตรงนั้นก็เป็นจุดดีนะครับเพียงแต่ว่าเอ่อมันมีการคาดการณ์มา
อืม
สี่ห้า ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อ flow position ต่างๆเนี่ยก็อาจจะ position ล่วงหน้าไปพอสมควรครับ
อืมก็เหมือนเราอาจจะต้องแย่งกับเขานะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็น Emerging Market เหมือนกันแล้วสองประเทศนี้
ใช่ครับ ครับผมครับเรื่องเรื่องของ flow ต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเอ่อเนื่องจากปกติเนี่ย flow เราเนี่ยถ้าเรา benchmark กับเอ่อที่ที่เอ่อถ้าเราดู
อืม
weighting น้ำหนักการลงทุนของเราเนี่ยใน
ค่ะ
emerging market เอ่อเราต่ำกว่า benchmark ค่อนข้างมาก
อืม
นะครับฉะนั้นแค่เราเข้าไปเข้าไปสู่ benchmark เนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้ flow ไหลเข้ามาครับ
เออปกติแล้ว Fund Flow ที่เขาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยพี่ฮิมเขาดูปัจจัยอะไรบ้างคะ
เออผมคิดว่าเขาดู earning growth
อืมของตัวบริษัทจดทะเบียน
นะครับเออ ใช่ครับถูกต้องครับจะสังเกตนะครับว่าเอ่อปีที่ผ่านมานะครับสองกลุ่มที่มี
ค่ะ
earning growth ดีนะครับ หุ้นจะ outperform
อืม
แล้วต่างชาติก็เป็นคนซื้อด้วยขณะเดียวขณะเดียวกันก็ขายกลุ่มอื่นนะครับสองกลุ่มนั้นคือกลุ่มธนาคาร
อืม ค่ะ อา
กลุ่ม telecom
อา
อ่านะครับจะสังเกตนะครับว่าสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ earning growth ดีมากนะครับบางกลุ่มในกลุ่ม telecom เนี่ยเริ่มจ่ายปันผลด้วยนะครับบางบริษัทเนี่ยนะครับจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มธนาคารเนี่ยปันผลก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นนะครับว่า earning growth เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับในการดึงดูดนะครับขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ
earning growth drop นะครับอาทิเช่นอย่างกลุ่ม consumer ต่างๆเนี่ยนะครับก็เห็นเรื่องของการ
อืม
underperform ต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการดู earning growth นะครับรวมทั้งเรื่องของการจ่ายปันผลเพิ่มนะครับมี
อืม
capital management เนี่ย
อืม
เป็นสิ่งสำคัญในการดึงดูด fund flow ครับ
ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องของ earning growth ของเราของบริษัทเนี่ยกับเรื่องของ
ครับ
อาร์ จี ดี พี เราอาจจะสู้เวียดนามยากนะคะ เพราะว่าเขาประกาศว่าเขาจะโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
เราปีนี้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นเองอ่ะ
ครับ
ลองเปรียบเทียบในเรื่องของ
ครับ
earning growth เป็นยังไงบ้างคะพี่ยิม
ครับเอ่อผมคิดว่าเปรียบเทียบไม่ได้นะครับเราเป็นตลาดหุ้นที่
ค่ะ
defensive
อา
นะครับเอ่อของเวียดนามเป็นตลาดหุ้นที่ growth นะครับฉะนั้นเนี่ยคือเอ่อถ้าสังเกตนิดนึงนะครับตลาดหุ้นเวียดนามอ่ะอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
capital account นะครับหมายถึงว่า
อืม
forex reserve ของเขาเนี่ย
อืม
ยังบางอยู่
อืม
จึงทำให้ค่าเงินเขาผันผวนนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการเข้าออกต่างเนี่ยจะมีความผันผวนด้วยนะครับ
ค่ะ โอเคเขาต้องบวกค่าความเสี่ยงตรงนี้ไป
ใช่ครับอ่านะครับฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างของตลาดนิดนึงนะครับเราเป็นเอ่อ
ค่ะ
defensive นะครับของตลาดหุ้นเวียดนามเป็น growth ครับ
อืม คือเรามีเสถียรน่ะ เขาเรียกว่าผลตอบแทนเสถียรจากการจ่ายปันผล
ครับ ใช่ครับ
<chuckles> ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพียงแต่เราไม่ growth เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเอ่อตลาดเอ่อความเอ่อเติบโตต่ำ
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
นะครับการคาดหวังต่ำ
ค่ะ
ฉะนั้นจำเป็นต้องมี catalyst สามสี่ เรื่องครับ
อาค่ะจริงๆเขาคือคนนอก
ครับ
เจ พี Morgan เนี่ยคนนอกที่มองเข้ามายังประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
ก็คือวิวในแง่สนใจหรือไม่สนใจในมุมต่างประเทศ แต่ถ้าในมุมของพี่ฮิมเองนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็อยู่กับตลาดหุ้น ตลาดหุ้นไทยและเศรษฐกิจไทยมา พี่ฮิมมองว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทที่หรือ ห้าพัน ล้านเหรียญที่จะเข้ามาเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับเอ่อผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าเอ่ออันที่หนึ่งนะครับเอ่อเรื่องของรัฐบาลต้องมีเสถียรภาพนะครับ
ค่ะ อืม
สังเกตตั้งแต่สามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเอ่อทางนักลงทุนต่างประเทศก็มองออกนะครับว่าเอ่อเอ่อเรื่องของเอ่อรัฐบาลเนี่ยที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
สามคนในสามปีเนี่ยนะครับก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าอาจจะยังไม่เสถียรภาพมากนักนะครับ
อืม อือ อืม
ถ้าสมมติเรามีรัฐบาลเสถียรภาพขับเคลื่อน policy ได้นะครับ
ค่ะ
ขับเคลื่อนนโยบายต่างๆได้เนี่ยนะครับดอกเบี้ยขาลงชัดเจนนะครับอันนี้นะครับก็ทำให้ตัว
ค่ะ
fund flow มีโอกาสไหลเข้าครับ
ค่ะ รัฐบาลที่มีเสถียรภาพมันหน้าตามันเป็นยังไงนะคะพี่ฮิม ในมุมของพี่ฮิม
คือ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องมีพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับที่คุมเสียงได้นะครับ
อืม
แล้วก็มีพรรครองไปที่ทำให้มีรัฐบาลเสียงข้างมากครับ
อืม ก็ต้องกี่เสียงขึ้นไปคะ
อ่านะครับเดี๋ยวคือบังเอิญก็ตอนนี้
<laughs> สามร้อยห้าสิบ <chuckles>
เอ่อ คือมันมีความไม่แน่นอนนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอ่อมีโพลออกมาล่าสุดนะครับที่บอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนยังไม่ตัดสินใจเลยนะครับก็คืออาจจะต้องรอฟังนโยบายของแต่ละพรรคอยู่ครับ
ใช่ อืม ค่ะ อันนี้เป็นมุมของตลาดหุ้นไทยที่เรายังมีความหวังอยู่
ใช่ครับ
แต่ถ้ามันจะเข้ามาได้ถึงขนาด หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยพี่ฮิม กลุ่มอุตสาหกรรมไหน เอาหุ้นกลุ่มไหนที่มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนได้คะ
ครับอ่านะครับต้องเอ่อ catalyst เมื่อกี้ที่ผมเรียนนะครับรัฐบาลเสรีภาพนะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อเรามีเรื่องของตัว earning yield gap ที่สูง dividend ที่สูงนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหุ้นที่เป็นตัวนำตลาดนะครับใน สามถึงสี่ ปีที่มาผ่านมาเดลต้านะครับ
อืม
ต้องเรียกว่าไม่นำตลาดต่อหมายถึงว่าเป็น sideway นะครับไม่งั้นเนี่ยเงินก็อยู่ใน concentrate ในเดลต้านะครับเงินก็จะไม่
<chuckles> รวยกระจุก <chuckles>
<laughs> ครับ เงินก็จะไม่ spill over มาที่อื่นนะครับ
อืม
พูดง่ายเดลต้าต้องเป็น sideway นะครับ
อืม
เอ่อ sector ที่มีโอกาสขับเคลื่อนได้เนี่ยนะครับเราเห็นนะครับก็คืออย่างกลุ่มพวกเอ่อโรงไฟฟ้านะครับเอ่อ
ค่ะ
telecom นะครับต่างๆเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเอ่อน่าจะเป็นตัวที่
อืม
leading นะครับรวมทั้งหลังเลือกตั้งนะครับหลังเลือกหลังเลือกตั้งเนี่ยถ้ามีเรื่อง stimulus เรื่องการบริโภคสังเกตนะครับว่าเอ่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเรื่อง easy e-receipt เลยนะครับนะครับอะไรต่างๆเนี่ยถ้าสมมุตินะครับว่ามีการกระตุ้นต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้กลุ่มบริโภคได้ผลประโยชน์ขึ้นมาครับ
อาใช่ค่ะ อืม ค่ะ อย่างปีนี้ เอ่อ อี พี เอส Growth ของทางบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ย ทาง Trinity ให้ไว้เท่าไหร่คะ
เออจริงๆประมาณ สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
สามจุดห้าถึงสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋อ
ก็ถือว่า underestimate นั่นเขาเรียกว่า low เอ่อเรียกว่า low expectation นะครับอ่าครับ
อืม ค่ะ
ก็หวังว่าจะทะลุตรงนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้าเราคิดว่ามันอยู่ประมาณเนี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ ตัวดัชนีน่าจะไปได้ถึงประมาณไหนคะ
เอ่อผมคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ
พันสี่ร้อย มีโอกาสได้เห็น
ใช่ครับ
อืม แต่ต้องภายใต้เงื่อนไขอย่างที่พี่ฮิมเล่าให้ฟัง
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอ่อเป็นประเด็นสำคัญเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นหุ้นไทย ในมุมของเราเรามองว่าณระดับที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กว่าจุดอย่างเงี้ย เป็นจุดที่มันต่ำแล้วหรือยังคะพี่ฮิมน่าลงทุน
เอ่อผมคิดว่าเป็น selection นะครับ
เป็นจุดที่ควรจะ selection
ใช่ครับ selection นะครับเพราะว่า
อืม อืม
ไม่สามารถลงทุนที่เป็น index
อืม
นะครับอ่านะครับผมคิดว่าเป็น
ค่ะ
selection นะครับ
ค่ะ
เลือกตัวอย่างที่ผมเรียนนะครับเป็น bottom up ขึ้นมาครับ
อะฮะ ค่ะ